ช่อง Tam Jai To Day บทที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด สำนักชางชองก่อตั้งขึ้นแล้ว ในใจหลินหยุนก็ได้วางแผนไว้แล้ว นอกเหนือจากชางฉองกรุ๊ปแล้วก็จะต้องก่อตั้งพลังอำนาจด้านบูขึ้นมาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย ตั้งชื่อว่าสำนักชางฉอง อีกทั้งตอนนี้ก็ยังมีพลังอำนาจที่มีอยู่แล้ว สำนักบูแท้แห่งซีเป่ยถูกหลินหยุนทำลายค่ายกลจิ๋วเจ๋และสังหารเจ้าสำนักและผู้บริหารระดับสูงกลุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นก็ได้ยึดสำนักบูแท้ไว้จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักชางเยว่า ด้วยชื่อของหลินชางฉองและเย่เยว่ารวมกันตั้งเป็นชื่อสำนักขึ้นมา เมื่อนึกถึงเย่เยว่าแล้วในใจของหลินหยุนก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมา ค่ายกลนิรันดร์การได้ปรากฏขึ้นบนโลกนี้แล้วเย่เอ๋อคนคนนั้นจะเป็นคุณหรือไม่นะ ตอนนี้ต้องหยุดความคิดในใจเช่นนี้ชั่วคราวไปก่อนถ้าคิดอยากจะสืบเสาะตามหาที่อยู่ของเย่เยว่าละก็สิ่งสำคัญที่ต้องทำตอนนี้ก็คือจะต้องยกระดับพลังความสามารถของตัวเองให้สูงขึ้นโดยเร็วที่สุด ตามที่คานอตินเลียมพูดไว้เทพธิดาแห่งชีวิตของโลกตะวันตกคนนั้นจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเทพจันทราของชาวจีนคนนั้นอย่างเห็นได้ชัด หลินหยุนจำเป็นจะต้องหาโอกาสไปยังโลกทางตะวันตกสักครั้งหนึ่ง เพื่อติดตามข่าวสารของเทพธิดาแห่งชีวิต อีกทั้งตอนที่อยู่ในสนามล่าเจ็ดเผ่านั้นคนชาวตะวันตกพวกนั้นได้นำเอาหินทิพย์มาจำนวนมากมายหินทิพย์พวกนั้นก็คือสิ่งที่หลินหยุนขาดแคลนมากที่สุด รอให้สถานการณ์ของประเทศจีนทางนี้มั่นคงเสียก่อนแล้วฉันจะรีบไปโลกตะวันตกสักครั้ง หลินหยุนตรงไปที่สำนักชางเยลพาผู้คนของสำนักชางเยลกลับมาหลังจากนั้นก็มอบให้กับโลเสวฉี ตระกูลโลเป็นตระกูลใหญ่ที่สุดในโลกบูแห่งเจียงหนาน อีกทั้งพลังอำนาจของตระกูลโลก็ไม่เลวทีเดียว พวกนี้ก็คือพลังอำนาจนักบูที่มีอยู่ในมือของหลินหยุนนั่นเอง ถ้ารวมทั้งซูจือเหลียงและซูหนันเข้าไปด้วยหากไม่นับหลินหยุนแล้วนี่ก็เป็นพลังอำนาจนักบูที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วหลินหยุนเชื่อว่าก็เพียงพอที่จะไปต่อกรกับพวกสำนักใหญ่ระดับแนวหน้าของโลกบูได้แล้ว เมื่อกำชับโลเสวฉีแล้วจากนั้นก็รวมนักบูของสำนักชางเยเว่และตระกูลโลเข้าด้วยกันเพื่อใช้เป็นหลักฐานให้กับสำนักชางฉอง สำหรับเจ้าสำนักชางฉองนั้นตอนนี้หลินหยุนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจจะให้ใครมารับตำแหน่งนี้ ตอนนี้ลูกน้องของเขาก็มีซูจือเหลียงและซูหนันที่มีพละกำลังแข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าทั้งสองคนก็ยังไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ปกครองสำนักใหญ่ขนาดนี้ แม่ครับหวังซูเฟินกลับเหมาะสมที่สุดแต่เสียดายที่ว่าเธอไม่ใช่นักบู ความจริงแล้วในใจของหลินหยุนกลับมีคนที่เหมาะสมอยู่แล้วนั่นก็คือปู่ของเขานายทานหลินซื่อเฉิงนั่นเอง เสียดายที่ว่าหลินซื่อเฉิงเพิ่งจะได้เริ่มฝึกฝนบำเพ็ญเพียรได้ไม่นานนัก ถึงแม้ว่าพรสวรรค์จะไม่เลวเลยแต่ว่าระยะเวลาในการฝึกฝนนั้นก็ยังน้อยเกินไปพละกำลังตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะมารับตำแหน่งเจ้าสำนักได้ เช่นนั้นแล้วหลินหยุนก็ได้แต่รับตำแหน่งเจ้าสำนักชางฉองไปชั่วคราวก่อนรอให้พลังฝึกฝนของหลินซื่อเฉิงได้ยกระดับสูงขึ้นแล้วค่อยส่งมอบตำแหน่งเจ้าสำนักให้กับหลินซื่อเฉิงต่อไป ลูกศิษย์ของสำนักชางฉองก็มีแล้วและยังมีซูจือเหลียงกับซูหนันยอดฝีมือระดับแดนเทพเช่นนี้คอยบัญชาการอยู่ แต่ว่าตอนนี้จำเป็นจะต้องหาสถานที่แห่งหนึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักชางฉองแล้ว สถานที่แห่งนี้จะต้องอยู่ไม่ไกลจากจงโจวมากนักถ้าหากไกลเกินไปแล้วก็จะไม่สามารถคุ้มครองชางฉองกรุ๊ปได้ หลินหยุนจึงได้เช่าสถานที่บริเวณเชิงเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตบริเวณจงโจวไว้ แต่ว่าจงโจวเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นชี่ที่เบาบางมาก หลินหยุนจึงหยิบเอาจำพวกหินหยกและหินทิพย์ห้าธาตุออกมาจากแหวนเก็บของแล้ววางค่ายกลรวมพลังห้าธาตุพระสวรรค์เอาไว้ แน่นอนที่ว่าค่ายกลรวมพลังห้าธาตุพระสวรรค์นี้จะต้องอาศัยแต่พลังจากหินหยกและหินทิพย์ห้าธาตุพวกนั้นจึงจะสามารถวางค่ายกลได้สำเร็จเมื่อเทียบกับค่ายกลรวมทั้งห้าธาตุพรของทะเลสาบเววานั้นแล้วก็ยังห่างไกลกันมากทีเดียว แต่ว่าก็เพียงพอที่จะให้ลูกศิษย์ของสำนักชางฉองใช้ในการฝึกฝนพลังได้ หลังจากได้จัดการสถานที่ตั้งของสำนักชางฉองแล้วโลเสวฉีก็ให้ลูกศิษย์ฝีมือระดับหัวกะทิของโลจิ้นและยังมีลูกศิษย์สำนักชางเยเว่พวกนั้นมารวมอยู่ที่สำนักชางฉองด้วยกัน พลังอำนาจทั้งสองรวมกันแล้วก็มีลูกศิษย์กว่าร้อยคนแล้ว ด้านพละกำลังนั้นก็มีระดับปรมาจารย์ เจ็ดถึงแปด คนแล้ว เมื่อรวมซูจือเหลียงและซูหนันไปด้วยโลกบูในตอนนี้ก็ยากที่หาคนมาเทียบเคียงกับพลังอำนาจเช่นนี้ได้อีก หลินหยุนวางแผนให้ซูจือเหลียงถ่ายทอดวรยุทธ์ที่เขาได้ดัดแปลงให้กับซูจือเหลียงไปให้กับยอดฝีมือระดับปรมาจารย์เหล่านั้นด้วย แล้วให้พวกเขา ไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์พวกนี้ต่ออีกทีหนึ่ง ปรมาจารย์ทั้งหลายนั้นต่างก็เป็นคนที่มีความรู้เมื่อเห็นวิชาฝึกบูที่ซูจือเหลียงเอาออกมาให้นั้นก็รู้ว่าเป็นของวิเศษล้ำค่าทันที จึงเกิดความรู้สึกเชื่อมั่นศรัทธาในสำนักชางฉองมากยิ่งขึ้น เมื่อเห็นท่าทางของซูจือเหลียงที่รู้สึกเสียดายหลินหยุนจึงรับปากกับเขาว่าจะมอบวิชาฝึกวรยุทธ์ที่ดีกว่านี้ให้เขาอีกเล่มหนึ่ง ความจริงแล้วในใจของหลินหยุนวางแผนไว้ว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะให้วิชาฝึกบำเพ็ญเซียนที่แท้จริงเล่มหนึ่งกับซูจือเหลียงแล้ว อีกทั้งในใจของหลินหยุนก็ยังคิดไว้แล้วว่าจะให้ซูจือเหลียงฝึกวรยุทธ์ทางด้านไหนดี สำหรับวิชาพินาศไม่สิ้นสูญที่ซูหนันฝึกฝนอยู่นั้นพลังการป้องกันตัวแข็งแกร่งมากก็จริง แต่ว่ายังขาดแคลนพลังในการบุกโจมตี ดังนั้นหลินหยุนจึงเตรียมให้ซูจือเหลียงฝึกฝนวิชาผ่าล้างก้าวกระบี่นี้เป็นวิทยายุทธที่ทรงพลังวิชาหนึ่งมีพลังมหาศาลคล้ายกับวิชาฝึกพลังของเซียนกระบี่ ชั่วชีวิตนี้ก็ให้ฝึกฝนแต่เพลงกระบี่เก้ากระบวนท่าเท่านั้น แต่ว่าเมื่อฝึกเพลงกระบี่เก้ากระบวนนี้จนถึงจุดสูงสุดแล้วกลับสามารถทำลายล้างวิทยายุทธนับหมื่นนับแสนในใต้หล้าได้ อีกทั้ง วิชาผ่าล้างก้าวกระบี่นั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เป็นวิชาบูที่มีพลังบุกโจมตีที่แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทั้งซูหนันและซูจือเหลียงฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายต้านทานต่างก็สามารถทดแทนสิ่งที่ขาดเกินซึ่งกันและกันได้ ต่อให้ในอนาคตได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งทั้งสองคนก็สามารถที่จะร่วมมือกันปลดปล่อยพลังที่ผู้คนคาดคิดไม่ถึงออกมาได้ ในขณะที่หลินหยุนคอยวิ่งเต้นจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับสำนักชางฉองอยู่นั้นทั่วทั้งประเทศจีนก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะสาเหตุที่ชางฉองกรุ๊ปได้ก่อตั้งขึ้นอย่างสายฟ้าแลบ ได้ข่าวหรือยังว่าภายในคืนเดียวก็เกิดชางฉองกรุ๊ปที่แข็งแกร่งกว่าตระกูลหวางซึ่งเป็นผู้นำของสี่ตระกูลใหญ่ขึ้นมาแล้ว วันนี้ตอนที่ฉันได้ยินข่าวนี้แล้วรู้สึกเหมือนฝันไป ฉันคิดว่าตัวเองยังอยู่ในความฝันเลย ในร้านน้ำชาแห่งหนึ่งพวกนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายคนนั่งคุยซุบซิบนินทากันอยู่ คนที่พูดนั้นเป็นชายวัยกลางคนที่รูปร่างค่อนข้างอ้วนคนหนึ่งมีทรัพย์สินในมือหลายร้อยล้านเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในแถบบริเวณนี้ นั่นน่ะสิ ฉันก็รู้สึกเหมือนฝันไปเหมือนกันเลย ได้ข่าวว่าตระกูลหวังคราวนี้เจอของแข็งเข้าแล้วทั้งทั้งที่ได้บีบให้บริษัทตงหวางกรุ๊ปจนหมดหนทางสู้แล้วแต่ชางฉองกรุ๊ปกลับโผล่ออกมากระทันหันเลยทำให้บริษัทตระกูลหวังถึงกับพ่ายแพ้ยับเยินกลับไป ใช่แล้ว ฉันได้ข่าวมาว่าชางฉองกรุ๊ปนี้ปรมาจารย์หลินเป็นคนก่อตั้งขึ้นต่อมาเขาก็มอบชางฉองกรุ๊ปให้กับผู้อำนวยการหวังเจ้าของบริษัทตงหวางกรุ๊ปไปแล้วด้วย จูจูชางฉองกรุ๊ปที่ครอบคลุมวงการธุรกิจเกินครึ่งในประเทศจีนถึงกับยกให้คนอื่นง่ายดายแบบนี้ปรมาจารย์หลินคนนี้ก็ใจถึงมากจริงเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นฉันละก็ต่อให้จะมอบให้กับแม่แท้ๆของฉันก็ยังต้องคิดดูก่อนเลยผู้ชายใส่แว่นขอบทองที่อยู่ตรงข้ามนั้นพูดด้วยสีหน้าสถานใจ ผู้ชายที่สวมหมวกแก๊ปคนนั้นจิบน้ำชาไปคำหนึ่งแล้วพูดว่าพวกนายอย่ามัวแต่สถานใจอยู่เลยชางฉองกรุ๊ปแจ้งเกิดอย่างฟ้าแลบทำให้วงการธุรกิจเมืองจีนทั้งหมดจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่ พวกเรามาคิดกันดีกว่าจะก้าวเดินต่อไปยังไงดี ทุกคนต่างก็พยักหน้าพร้อมกันถูกต้องมันควรจะมาคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน พี่น้องเอ้ยฉันเพิ่งจะซุกปีกกับคนของตระกูลหวังได้ แต่ตอนนี้ชางฉองกรุ๊ปแจ้งเกิดสายฟ้าไฟแลบแบบนี้ฉันยังจะส่งกระเช้าไปให้กับตระกูลหวังอีกหรือเปล่าล่ะ เผื่อว่าฉันส่งกระเช้าให้ตระกูลหวังไปแล้วชางฉองกรุ๊ปจะพล่อยโกรธเคืองฉันไปด้วยแล้วจะทำยังไงดี อีกคนหนึ่งก็พูดว่าหายก็นั่นน่ะสิด้วยอำนาจบารมีของชางฉองกรุ๊ปตอนนี้ถ้าหากจะจัดการกับพวกเราก็แค่ใช้คำพูดคำเดียวก็พอแล้ว หลังจากนี้ไปการทำธุรกิจก็คงลำบากแล้วล่ะถ้าเลือกข้างไม่ได้ละก็งั้นต่อไปต่อให้จะขยันยังไงก็คงเปล่าประโยชน์ทั้งนั้น หาย นี่ก็เป็นเพียงการสนทนาของนักธุรกิจหลายคนในเมืองหนึ่งเท่านั้น ส่วนเวลานี้ในเมืองหลายแห่งก็มีการสนทนาลักษณะนี้เกิดขึ้นเช่นกัน เมื่อก่อนตระกูลหวางก็คือผู้ทรงอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่นักธุรกิจทุกคนขอเพียงแค่ได้ซุกปีกตระกูลหวางแล้วต่อไปก็รอวันที่ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองได้เลย แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วตอนนี้ชางฉองกรุ๊ปได้แจ้งเกิดอย่างสายฟ้าแลบแล้วแม้แต่ตระกูลหวางก็ยังถูกบีบให้ตกต่ำลง เดิมทีนักธุรกิจที่คิดจะไปซุกปีกตระกูลหวางพวกนั้นตอนนี้ต่างก็เกิดการลังเลขึ้นแล้ว ผลกระทบที่เกิดจากการลังเลเช่นนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่โตทีเดียว อำนาจอิทธิพลของตระกูลหวานก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วเพียงเพราะการลังเลของนักธุรกิจเล็กๆพวกนี้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ แปดร้อยแปดสิบสอง ผลกระทบที่เกิดจากการก่อตั้งชางฉองกรุ๊ป ตอนนั้นหลังจากที่หวังเซิ่งเฉียนและหวังโซเรรินพาพรรคพวกออกจากสำนักงานใหญ่บริษัทตงหวางกรุ๊ปแล้ว เพิ่งจะพ้นจากหน้าประตูสำนักงานใหญ่บริษัทตงหวางกรุ๊ปเท่นั้นหวังเซิ่งเฉียนก็อาเจียนเลือดออกมา หวังโซเรินก็ถามด้วยความแตกตื่นว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า หวังเซิ่งเฉียนสีหน้าเคร่งขรึมส่ายหน้าแล้วพูดว่าไม่เป็นไร คิดไม่ถึงจริงๆเลย พละกำลังของเจ้าเด็กนี่ถึงกับแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ เพียงแค่พลังแรงกดดันเท่านั้น ฉันก็แทบจะต้านทานไม่ไหวแล้ว ที่แท้ตอนที่อยู่ต่อหน้าหลินหยุนนั้นสีหน้าของหวังเซิ่งเฉียนที่แลดูผ่อนคลายสบายอารมณ์นั้นเป็นการเสแสร้งขึ้นทั้งนั้น อีกทั้งตอนที่ทุกคนต่างก็คุกเข่าลงเมื่อครู่นี้มีเพียงหวังเซิ่งเฉียนเท่านั้นที่ยังยืนหยัดยืนอยู่ได้ภายใต้แรงกดดันของหลินหยุน เสียดายที่ว่าเขาแข็งขืนไปต่อต้านกับหลินหยุนกลับต้องได้รับบาดเจ็บเพราะสาเหตุนี้ หวังโซเหรินพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า พละกำลังของเจ้าหนุ่มนี่ฉันก็เคยได้ยินมาก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันก็เคยเตือนนายแล้วว่าอย่าได้ประมาทดูถูกเขาเป็นอันขาด นายก็ไม่ฟัง ถ้านายเชื่อฉันตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้แล้ว หวังเซิ่งเฉียนพูดว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องนี้เลย พวกเราจะต้องวางแผนขั้นต่อไปชางฉองกรุ๊ปได้แจ้งเกิดขึ้นอย่างสายฟ้าแลบสำหรับตระกูลหวังพวกเรามีแต่ผลเสียทั้งนั้น ก็นั่นน่ะสิชางฉองกรุ๊ปที่ยังแข็งแกร่งกว่าตระกูลหวังแบบนี้สำหรับตระกูลหวังพวกเราแล้ว มันเป็นการคุกคามอย่างใหญ่หลวงทีเดียวหวังโซเหรินขมวดคิ้วพูดด้วยสีหน้าบูดบึ้ง กลับกันเถอะไปปรึกษากับเจ้าบ้านก่อนดูสิว่าจากนี้ไปจะทำยังไงต่อ ได้ พวกคนตระกูลหวางก็กลับไปยังเมืองหลวงจากนั้นก็รีบเปิดการประชุมฉุกเฉินทันที คราวนี้หวังจิงหลงเป็นประธานการประชุมด้วยตัวเอง หลังจากที่ได้ปรึกษากันทั้งวันทั้งคืนแล้วผู้บริหารระดับสูงของตระกูลหวางก็ตัดสินใจว่าให้รอดูการเปลี่ยนแปลงเงียบๆไปก่อน ใช้ความสงบสยบการเปลี่ยนแปลงนี่ก็คือทางเลือกที่ดีที่สุดของตระกูลหวังเท่าที่จะทำได้ในขณะนี้ คฤหาสน์ประธานาธิบดีจีนที่เมืองหลวง ประธานาธิบดีนั่งฟังการรายงานจากเลขา ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในความคาดหมายของเขาทั้งนั้น เลขามองดูประธานาธิบดีที่สีหน้าสงบนิ่ง จึงถามอย่างไม่เข้าใจว่าท่านประธานาธิบดีครับทำไมท่านไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์มั่งเลยเหรอ ประธานาธิบดียิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าเซอร์ไพรส์อะไรล่ะ เลขาพูดว่าก็เซอร์ไพรส์ที่ว่าปรมาจารย์หลินถึงกับซ่อมกรงเล็บเอาไว้ล้ำลึกไง เบื้องหลังถึงกับแอบสะสมพลังอำนาจมากมายขนาดนั้น ตอนนี้พูดเพียงคำเดียววงการธุรกิจเกินครึ่งในเมืองจีนก็ไม่มีใครกล้าคัดค้านแล้วต้องขอโทษที่ผมไปแล้วไม่น่าฟังอำนาจอิทธิพลขนาดนี้ยังเหนือกว่าท่านอีกเลย ฮ่าฮ่าฉันมีอำนาจอิทธิพลอะไรเหรอประธานาธิบดีหัวเราะแล้วพูดว่าฉันก็เป็นเพียงแค่ตัวแทนที่ปวงชนชาวจีนเลือกมาเป็นผู้แทนเท่านั้นเอง เลขาหัวเราะแล้วพูดว่าท่านประธานาธิบดีก็พูดเล่นแล้วท่านเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศจีน ยังมีผู้แทนที่ไหนจะมาเทียบกับท่านได้อีกล่ะ ประธานาธิบดียิ้มแต่ไม่พูดอะไร ผ่านไปสักครู่หนึ่งเลขาก็ถามขึ้นว่าประธานาธิบดีครับแล้วเรื่องชางฉองกรุ๊ปล่ะ ท่านมีความคิดเห็นยังไงครับ พวกเราจะต้องไปชี้นำอะไรหรือเปล่าครับ ประธานาธิบดีส่ายหน้าไม่ต้องหรอก เรื่องราวในวงการธุรกิจพวกเราไม่ใช่จะเข้าไปแทรกแซงได้ง่ายๆชางฉองกรุ๊ปส่งต่อไปอยู่ในมือของหวังซูเฟินเป็นการตัดสินใจเลือกทางที่ถูกต้องแล้ว สิ่งที่พวกเราจำเป็นจะต้องทำตอนนี้ก็ยังคงต้องคอยจับตาดูโลกบูโบราณเอาไว้ คราวนี้ตระกูลหวังไปทำขายหน้าที่บริษัทตงหวังกรุ๊ปคาดเดาว่าพวกเขาจะไม่ยอมเลิกราง่ายๆอย่างแน่นอน เลขาพูดว่าผมส่งคนไปสืบข่าวมาแล้วครับตระกูลหวังดูเหมือนจะเงียบสงบไปหมดเลยคงไม่ใช่เพราะว่าถูกปรมาจารย์หลินทำให้ตกใจจนช็อกไปเลยนะ ประธานาธิบดีสายตาส่องประกายความหลักแหลมออกมาภายนอกดูเงียบสงบแต่เบื้องหลังใครจะไปรู้ว่าตระกูลหวังคิดจะทำอะไร ทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องหลงเชื่อว่าตระกูลหวังตกใจกลัวแล้ว หลอกให้ศัตรูตายใจก่อนแล้วตลบหลังเอาชนะทันที นี่ก็คือความฉลาดของตระกูลหวังล่ะ เลขาพูดว่างั้นพวกเราต้องจับตาดูตระกูลหวังหรือไม่ครับ ประธานาธิบดีพูดว่าไม่ต้องหรอก คอยจับตาดูโลกบูโบราณเท่านั้นก็พอแล้ว ถ้าไม่มีโลกบูโบราณแล้วตระกูลหวางก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เขตหวงห้ามด้านหลังศาลเจ้าประจำตระกูลเซี่ยนอกชานเมืองหลวง สิงโตหินยักษ์ย้ายเก้าตัวนั้นก็ได้จัดวางเข้าที่เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าบ่อน้ำที่เหือดแห้งนั้นตอนนี้ก็ได้หายสาบสูญไปแล้ว แต่ว่าตรงด้านล่างตำแหน่งเดิมของบ่อน้ำเหือดแห้งนั้นมีหญิงสาวชุดดำคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่บนฟูกรองนั่งทั่วทั้งลำตัวส่งกลิ่นอายที่รุนแรงออกมากำลังดูดซับพลังจากโอสถเม็ดหนึ่งอยู่ หญิงสาวคนนี้ก็คือสาวชุดดำที่วางค่ายกลก้าวสร้อยตวัดมังกรในเขาชิงเสียแล้วถูกหลินหยุนทำให้ตกใจถอยหนีไปคนนั้น การวางค่ายกลก้าวสร้อยตวัดมังกรต้องใช้เครื่องรางทิพย์ถึงสองครั้งติดต่อกันทำให้พลังฝึกฝนที่มีน้อยนิดของเธอต้องสูญเสียไปไม่น้อยเลย ตอนนี้ก็ได้แต่อาศัยการใช้ยาช่วยฟื้นฟูพละกำลังให้เร็วขึ้น ชายชราคนนั้นยืนอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆเมื่อเห็นแล้วก็ขมวดคิ้วคุณหนูในการฝึกฝนบำเพ็ญตนควรจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคุณใช้วิธียกระดับพละกำลังให้สูงขึ้นด้วยโอสถอย่างนี้มันไม่สมควรเลยนะ ต่อไปถ้าพบกับภัยถึงตัวแล้วพลังความสามารถของคุณก็ไม่มั่นคงมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากเลยทีเดียว สาวชุดดำยิ้มอย่างเรียบๆเรื่องของวันข้างหน้าค่อยว่ากันก็ได้ วันนี้ถ้าฉันยังไม่รีบเพิ่มพลังการฝึกฝนให้เร็วที่สุดแล้วก็แล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นล่ะ ชายชราถอนหายใจเฮือกไม่พูดอะไรต่อไปอีกถึงแม้ใช้เวลาอยู่กับคุณหนูไม่นานนักแต่เขาก็เข้าใจนิสัยของคุณหนูของตัวเองดี คุณหนูของเขามีความมุ่งมั่นสูงเกินไปถ้าไม่ยอมให้เธอแก้แค้นแล้วก็เกรงว่าต่อไปก็จะกลายเป็นมันหัวใจของเธอตลอดไป งั้นต่อไปพวกเราจะทำยังไงดีล่ะพละกำลังของหลินหยุนอยู่เหนือความคาดหมายของพวกเราไปมากแล้วชายชราถาม สาวชุดดำพลางดูดซาบพลังของโอสถเข้าไปแล้วขมวดคิ้วที่สวยงามเล็กน้อย ดูเหมือนว่ากำลังใช้ความคิดในการวางแผนที่จะทำในขั้นต่อไป ชายชรายืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆไม่พูดอะไรเลยเกรงว่าจะรบกวนสมาธิของหญิงสาว ผ่านไปสักครู่หนึ่งสาวชุดดำก็ลืมตาขึ้นแล้วพูดว่าคุณไปปล่อยข่าวว่าที่หลินหยุนเก่งกาจได้ขนาดนั้นเป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้บำเพ็ญเซียนคนหนึ่งในตัวเขามีวิชาฝึกบำเพ็ญเซียนที่แข็งแกร่งกว่าวิทยายุทธของโลกบูเป็นร้อยเท่า ชายชราตกใจอย่างนี้จะดีเหรองั้นแม้แต่ฐานะที่แท้จริงของพวกเราก็ต้องถูกเปิดเผยออกมาด้วยไม่ใช่เหรอ นักบูชาวจีนต่อจากนี้ไป ต่างก็ได้รับรู้ว่าผู้บำเพ็ญเซียนนั้นยังคงมีอยู่จริงต่อไปพวกเราก็จะต้องเผชิญกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สาวชุดดำพูดด้วยเสียงเข้มว่าจะไปกังวลอะไรมากมายอีกไม่ได้แล้ว ทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน เริ่มใช้พวกนักบูไปบั่นทอนกำลังของเขาก่อนทำให้เขายุ่งอยู่การแก้ปัญหาของตัวเอง รอให้พละกำลังของฉันแข็งแกร่งมากขึ้นก่อนแล้วค่อยวางแผนจัดการกับเขาทีหลัง ครั้งต่อไป ฉันจะต้องทำอย่างไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดได้อีกเลย หลินหยุนบัญชีของพวกเราค่อยๆคิดก็แล้วกัน หลินหยุนจัดการเรื่องในสำนักชางฉองเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันจะกลับไปยังคฤหาสน์ตึกเย่วหยาเลยควีนจินก็เอาข่าวสำคัญมาบอก ปรมาจารย์หลินคะชั่วพริบตาเดียว ก็มีข่าวลือมาจากโลกบูว่าฐานะของคุณแท้จริงก็คือผู้บำเพ็ญเซียน ควีนจินพูดจบใบหน้าที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมนั้นมองไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไรแต่ว่าดวงตาที่อยู่ภายนอกนั้นกลับแสดงออกถึงความประหลาดใจ ตั้งแต่ที่สาวชุดดำที่ลึกลับคนนั้นปรากฏขึ้นแล้วหลินหยุนก็เดาออกแล้วว่าฐานะผู้บำเพ็ญเซียนของตัวเองก็คงปกปิดต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเมื่อได้ยินข่าวคราวนี้แล้ว หลินหยุนก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรเลย ถูกต้องฉันก็คือผู้บำเพ็ญเซียน หลินหยุนยอมรับอย่างเปิดเผย เมื่อก่อนไม่กล้าเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตัวเองออกมาเป็นเพราะว่าตอนนั้นหลินหยุนยังไม่มีพลังความสามารถในการปกป้องตัวเองมากพอ แต่ว่าตอนนี้หลินหยุนมีพลังความสามารถในการปกป้องตัวเองได้แล้วฐานะความเป็นผู้บำเพ็ญเซียนก็ไม่จำเป็นจะต้องปกปิดอีกต่อไปแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างก็คือความลับสุดยอดของหลินหยุนแท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นผู้บำเพ็ญเซียนแต่เป็นการกลับชาติมาเกิด ประเด็นนี้นอกจากตระกูลซ่งที่เขาได้ถล่มจนหายสาบสูญไปนั้นก็จะไม่มีใครได้รู้อีกแล้ว เมื่อได้คำตอบจากหลินหยุนแล้วในสายตาของควีนจินก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย จึงถามด้วยความประหลาดใจว่าอะไรคือผู้บำเพ็ญเซียนคะหรือว่านั่นก็คือเทวดาในตำนานที่ร่ำลือในเทพนิยายของชาวจีนเหรอ หลินหยุนนั่งอยู่บนเก้าอี้จิบน้ำชาไปคำหนึ่งแล้วพูดอย่างเรียบๆว่าจะพูดอย่างนั้นก็ได้หรือว่าคุณก็อาจเข้าใจเป็นว่าเป็นซุปเปอร์นักบู๊ที่แข็งแกร่งกว่านักบู๊ทั่วไปหลายสิบเท่าก็ได้นะ ควีนจินพยักหน้า ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ถ้างั้นที่เขาลือกันว่าในตัวของคุณมีวิชาฝึกฝนบำเพ็ญเซียนที่แข็งแกร่งมาก ก็เป็นเรื่องจริงด้วยเหรอ อืมหลินหยุนพยักหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ